สวัสดีครับ ผม ศุภรักษ์ ศุภเอม วันนี้จะมีสิ่งมาฝากว่า เคล็ดลับ 10 วิธีจะทำให้ สาวชอบเราหรือผู้หญิงชอบเรานะครับ ผู้ชายบางคน ก็จะกลัวเรื่องการจีบสาว กลัวเรื่องการ ทำให้คนมาชอบ อยากมีแฟนอะไรแบบนี้เป็นธรรมชาติของผู้ชายครับ ที่จะต้องแบบ ถูกอกถูกใจผู้หญิงดำรงเผ่าพันธุ์ นะครับ คราวนี้เรามาดูเคล็ดลับ 10 ข้อ ซึ่ง ผมเคยไปลองใช้แล้วก็ ทบทวนจากงานวิจัยหรือว่าจาก สื่อต่างประเทศนะครับ ที่มันได้ผล หรือสังเกตจากคนที่เขามาชอบเรา ทำไมเราทำตัวแบบไหน ผู้หญิงถึงมาชอบเรา นะครับ มาดูกัน 10 วิธีกันดีกว่าครับผม อันดับแรกก็คือเรื่องของ เวลาเรา จะจีบสาวหรือจะทำให้คนชอบเนี่ย ผู้หญิงก็จะแบบตกใจง่าย กลัวง่ายนะดังนั้นกฎข้อแรกที่เราต้องจำไว้คืออย่าไปออกอาการเยอะครับ นิ่งๆไว้ ซึ่งมันต้องอาศัยการฝึกฝนนิดหน่อย แล้วก็อย่าไปออกตัวแรงบุกแรงนะครับ ผู้หญิงหลายคนไม่ชอบนะ โดยเฉพาะคนที่แบบสวยๆมีหนุ่มมาจีบเยอะ เขาก็ไม่ชอบผู้ชายที่ออกตัวแรง นะครับหรือว่าออกอาการ ประหม่าเขินมากบางทีมันดูอ่อนแอนะครับ ผู้ชายถ้าดูแข็งแกร่งดูเป็นผู้นำดูมั่นใจก็จะเป็นเสน่ห์ดึงดูดผู้หญิงนั้น อย่าออกอาการเยอะนะครับ แล้วก็อย่าบุกแรง วิธีที่เราจะทำก็คือเราต้องมีเพื่อนผู้หญิง หรือคนที่เราเป็นผู้หญิงที่เราไม่ใช่แฟน ผู้หญิงที่สวยก็ได้ เป็นเพื่อนกับเขาไป มันจะรู้สึกธรรมดากับ ผู้หญิงสวยๆ ผู้หญิงทั่วไป แต่ถ้าเราแบบเป็นมนุษย์ผู้ชายที่ไม่ค่อยเจอผู้หญิงเลยวันๆอยู่กับผู้ชายตลอด มันก็จะหื่นครับ ใช่ครับ มันก็จะหื่น มันก็จะเป็นเอาหวัง มันก็จะดูออกอาการหรือว่าออกตัวแรงครับ ก็ดูแบบ ไม่เคยคุยกับผู้หญิงมาก่อน ก็จะดู อ่อนแอ เสียความเป็นตัวของตัวเอง ก็ทำให้เสน่ห์ลดลง อันที่สองเนี่ยง่ายที่สุดครับ พยายามนิ่ง พยายามเงียบ พูดน้อยครับ อย่าไปคิดว่าการพูดเยอะจะจีบสาวเก่ง ไม่ใช่นะครับ พูดแต่น้อย ถ้าพูดทั้งทีต้อง พูดมันฉลาด แล้วเป็นตัวของตัวเองด้วย ฉลาดด้วย ยากนะครับ แล้วก็เน้นการตั้งใจฟัง ใช่ครับ การตั้งใจฟังผู้หญิงพูด การสังเกต เก็บข้อมูลเนี่ยมีประโยชน์ครับ ยิ่งถ้าเราผู้หญิงพูดแล้วเราฟังแล้วเขาอยากต้องการคนรับฟังพอดี นะครับ เราฟังอย่างใส่ใจ ฟังอย่างเข้าใจ แล้วมีส่วนโต้ตอบ มีภาษากายที่โอเค เวลาที่ฟัง เวลาที่เรานิ่งเงียบ มันได้ใจผู้หญิง หรือแม้แต่ผู้ชายกันเอง มีคนมารับฟังเขาอย่างจริงใจตั้งใจเขาก็จะชอบเรา ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจชอบในแง่เป็นเพื่อน ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะชอบในแง่เป็นเพื่อนเป็นแฟนหรือเป็นคู่ชีวิต ได้ทั้งนั้นครับดังนั้นทักษะการฟังการนิ่งการเงียบพูดน้อยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ผู้ชายเราต้องฝึกไว้เพื่อความมีเสน่ห์ นะครับแม้แต่เป็นการเป็นผู้นำองค์กรเป็นผู้บริหารการเทคนิคการรับฟังการนิ่งการเงียบ ก็ยังมีประโยชน์นะครับ พูดเยอะเกินไปถ้าพูดผิดก็เสียครับ พูดน้อยถ้ากลั่นกรอง คิดดีๆ พูดในสิ่งที่เป็นตัวเราในสิ่งที่ฉลาดมีประโยชน์ ก็เป็นเสน่ห์ อีกอันหนึ่งก็คือ คนเรามองกันด้วยรูปลักษณ์ภายนอกนะครับการแต่งตัวให้ดูดีมาดแมนนะครับออกแนวแมนหน่อยนะครับ ถ้าผู้หญิงคนนั้นชอบแนวตุ๊ดๆก็ปล่อยเข้าไปครับอย่าไปเอานะครับเราเลือกเฉพาะผู้หญิงที่ชอบผู้ชายที่มาดแมนเป็นชายชาตรีเป็น masculine แต่งออกแมนๆหน่อยนะครับแต่ว่าอย่าไปแต่งเหมือนตัวตลกนะครับออกแมนก็คือเน้นเข้มเน้นคลาสสิก เน้นเรียบหรูนะครับ เดี๋ยวจะมาคุยกันในหลายๆคลิปที่แนะนำการแต่งตัวแบบแมนๆนะครับก็ เคล็ดลับ3ข้อแรกคืออย่าออกอาการ อย่าบุกแรงดังนั้นคุณต้องฝึกคุยรู้จัก มักจีกับผู้หญิงไว้นะครับ ให้เจอผู้หญิงแล้วรู้สึกเป็นธรรมชาติ แล้วก็อย่าพูดเยอะครับ นิ่งเงียบพูดน้อยพูดแล้วก็ต้องคิดพูดแล้วต้องแสดงตัวตนออกมาแสดงความฉลาดออกมา แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจฟังรับรู้รับฟัง แล้วก็ที่สำคัญแต่งตัวให้มันดูดีครับดูเป็นมาดแมนหน่อย นะครับอย่าเสลอนะครับอย่าเสลอแต่งตัวแบบไม่เหมาะสมนะครับแต่งตัวให้มันเรียบให้มันหรูเดี๋ยวจะมีคลิปแนะนำต่อไปครับ โอเค พื้นฐานอีกอันหนึ่งก็แน่นอนเรา ทุกคนต้องการ พบกับคน ร่างกายสะอาดสกปรกเหม็นไม่ดีนั้นอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายตัดเล็บ ดูแลเผ้าผมให้ดีแล้วก็ใช้น้ำหอมกลิ่นเฉพาะตัวอย่างผมเนี่ย จะเน้นพวกกลิ่น เจอริเนียมหรือว่ากลิ่นพวกตระกูลซิตรัสต่างๆดูสดใสสดชื่นแล้วก็ถ้าไปเล่นกีฬาผมจะใช้น้ำหอมที่ทนกับกลิ่นเหงื่อ เวลารวมกับกลิ่นเหงื่อแล้วมันจะดูดี นะครับหรือถ้าผมไปทำงานผมจะใช้กลิ่นหนึ่งนะครับไปเที่ยวผมใช้กลิ่นหนึ่ง ก็ใช้อยู่ประมาณ 2-3 กลิ่นนะครับ ก็เป็นกลิ่นที่เราเทสแล้วนะครับ เวลาเราฉีดนะเราฉีดใส่ผิวหนังมันจะมีกลิ่นอีกอันหนึ่งแต่ถ้าให้มันติดนานเราจะฉีดใส่เสื้อผ้าสัก1สเปรย์ใส่ผิวหนังสัก2สเปรย์มันก็จะกลิ่นมันก็จะติดนานทั้งวันครับ แล้วก็ ร่างกายต้องสะอาดนะครับอาบน้ำก่อนไปทำงานอาบให้สะอาดตัดเล็บถูขี้ไคล นะครับดูแล ผมเผ้าให้สะอาด ผู้หญิงก็ยังชอบผู้ชายสะอาดแล้วก็มีกลิ่นหอมอยู่ แต่ก็ไม่ต้องหอมมากเกินไปนะครับโดยเฉพาะถ้ามันหน้าร้อนกลิ่นมันจะฟุ้งกระจายมาก เราก็อาจจะ พ่นน้ำหอมก่อน ออกไปทำงานสักชั่วโมงนึงกลิ่นก็จะเริ่มจางลงแล้ว นะครับ แล้วก็เวลาเจอผู้หญิงเราถูกใจเนี่ยพยายาม ส่วนใหญ่ผู้ชายจะถูกใจผู้หญิงสวยอ่ะ ใช่ถูกใจผู้หญิงสวยผมก็เป็นคนหนึ่ง ผู้หญิงร้อยละ90ที่ผมถูกใจผู้หญิงสวย ร้อยละ10ก็อาจจะไม่สวยแต่นิสัยดีความสามารถเยอะ ใช่ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไอ้นิสัยมันต้องใช้เวลาดูกันเยอะ แล้วก็ หมายความว่า ผู้หญิงสวยส่วนใหญ่ก็นิสัยดีซะด้วยถ้าผู้หญิงสวยนิสัยไม่ดีก็ไม่เอานะ แต่ว่าถ้าผู้หญิงที่แบบไม่ได้สวยอะไรหน้าตาธรรมดาแต่ถ้านิสัยดีความสามารถดี ทัศนคติดี ก็ชอบนะ เราต้องชมผู้หญิงที่นิสัยความสามารถทัศนคติหรือสิ่งที่เขาทำนะครับอย่าชมแค่เรื่องรูปร่างหน้าตา ชมได้ครับแต่นานๆทีอย่าชมบ่อย ให้เน้นชมที่นิสัยคุณลักษณะเพราะมันต้องการความสังเกต ความเข้าใจ ที่จะเห็นข้อดีของผู้หญิงคนนั้นเนี่ย มันมองข้ามแค่เรื่องภายนอก ผู้หญิงก็จะมองเราเป็นคนที่ลึกซึ้ง ไม่ดูอะไรตื้นเขิน นะครับถ้าเราแบบ มองแค่ 0.5 วิเราก็บอกเขาสวย เราก็ชมเขา ผู้หญิงที่สวยๆมากๆจะได้รับความชมจนน่าเบื่อ นะครับผมเคยชมผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้จีบเขาว่าเขาเป็นคนฉลาดมากเขาสวยมากฮอตมาก เขาไม่เคยชมว่าเขาสวยเลย แต่เขาก็ชอบผมว่าผมเห็นความฉลาดในตัวเขา นอกจากความสวยที่แบบ มาเต็มอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ไม่ได้ชอบเขานะมันเป็นรุ่นน้อง แต่ว่าทำให้ผู้หญิงติดใจเลย นะครับเพราะชมเขาที่ความสามารถเขาแล้วก็ ชมเรื่องจริงด้วย ชมอย่างจริงใจด้วย นะครับผู้หญิงจะสัมผัสได้ว่าผู้ชายชมแบบโกหก หรือชมแบบกระร่อนหรือชมแบบจริงใจ ผู้หญิงที่ฉลาดนะครับ ส่วนผู้หญิงที่ ไม่ค่อยฉลาดก็ชมอะไรก็จะเชื่อไปหมด อันนั้นก็ ผมชอบผู้หญิงฉลาด ใช่ อีกอันหนึ่งก็คือผู้ชายต้องกล้าสบตานะครับสบตาด้วยความมั่นใจแล้วก็อ่อนโยนนะครับ ยังได้ผลเสมอนะครับผู้ชายบางคนไม่เชื่อว่าสบตาผู้หญิงแล้วมันจะดูอันนั้นแต่ผมทำแล้วก็ได้ผลตลอดเพราะผมมั่นใจในตัวเองแล้วก็ ผมมองไปถึงข้อดีนอกจากสิ่งภายนอกเขารูปร่างหน้าตา นิสัยเขาการกระทำของเขาที่มันดีเห็นความสวยงามในตัวผู้หญิงเวลาที่ผมสบตา นะครับถ้ามันไม่มีอะไรดีเลยในผู้หญิงคนนั้นนอกจากหน้าตา ผมอาจจะไม่สบตาผู้หญิงคนนั้นไม่พิเศษพอ นะครับผู้หญิงมันต้องมีดีมากกว่าความสวยครับ นิสัยดีความฉลาดความสามารถทัศนคติ ความอ่อนโยนความเป็นกุลสตรี ความกล้าหาญความมั่นใจตัวเองทุกอย่างคุณมองเป็นความสวยได้ทั้งนั้นแม้แต่ผู้หญิงที่ดูมั่นใจในตัวเองแต่กากันแต่จริงๆลึกๆเขาอาจเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยน แต่เป็นเปลือกที่เขาแสดงออกมาถ้าคุณมองเห็นจุดนั้นนะผู้หญิงจะชอบเรา เพราะคุณมองทะลุเปลือกไปถึงแก่นแท้ของความเป็น อะไรผู้หญิงหยาบกระด้าง กากั่นมั่นใจตัวเองแต่จิตใจเขาดีเป็นคนดีเป็นคน อ่อนโยนกตัญญูรู้คุณเกรงใจคนอื่นก็มีนะครับผู้หญิงแบบนั้น ใช่ เรามองเห็นความสวยงามตรงนั้น มันก็จะทำให้ผู้หญิงเขารู้สึกมีค่ารู้สึกเป็นคนพิเศษ แล้วเขาจะชอบคนที่ เขารู้สึกว่าเขามีค่าเป็นคนพิเศษอย่างแน่นอนครับ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราจะชอบคนที่ เขารู้สึกว่าเรามีคุณค่าครับ เราจะไม่ชอบคนที่รู้สึกว่าเราเป็นคนไร้ค่าเป็นคนกระจอกเป็นคนไร้สาระ อ่ะมาดูอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ คนเราก็ยังมองกันจากภายนอกอยู่ดี ลักษณะทางภายนอกมันสะท้อนสิ่งภายในก็คือ เราต้องฝึกฝนการยืนการเดินการนั่งให้มั่นใจตัวเองสูง ฝึกครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปฝึกต่างหาก แต่ว่าหลักการคือยืนตัวตรงผ่อนคลายไหล่เปิดอกเชิดเข้าแมวพุงแต่ต้องผ่อนคลายนะครับ การหายใจต้องถูกจังหวะ ตามองอย่างมีจุดหมายเวลาเดิน นะครับไม่ตาลอยไม่ต้องเดินเร็วมากเดินมั่นคงช้า นะครับมั่นใจตัวเองผมเวลาเดินเวลายืนผมคิดในใจครับ สุภยักษ์ ศุภรักษ์พยัคฆ์ลำพอง ผมคือเสือร้าย ที่ลำพองในความสามารถของตัวเอง ผมมั่นใจผมชิล ผมมีจุดหมายเสมอ ผมแข็งแกร่ง เวลาเดินเวลายืนผมรู้สึกแบบนั้น เวลานั่งผมก็จะ ทำตัวผ่อนคลายสบายตัวใหญ่ ตัวเปิด มานั่งด้วยความมั่นคง ไขว่ห้างก็ได้แต่ว่า นั่งด้วยสองเท้าที่มั่นคงจะดูดีกว่าเล็กน้อย แล้วก็ ความดีที่แท้จริงความเจ๋งแท้จริงผู้ชายคือ เราทำสิ่งต่างๆเพื่อให้ชีวิตเราก้าวหน้าเสมอ ชีวิตเราจะไม่อยู่กับที่เราจะพัฒนาตัวเองเรียนรู้สิ่งต่างๆฝึกฝนตัวเองพัฒนานิสัยการออม ฝึกการควบคุมอารมณ์ เรียนรู้ภาษาอังกฤษเรียนรู้คอมพิวเตอร์เรียนรู้การใช้ AI พัฒนาทักษะการขาย ทำทุกอย่าง ให้ตัวเองก้าวหน้าหรือแม้แต่ฝึกพูดภาษาอังกฤษอ่านภาษาอังกฤษ ฝึกอ่านงานวิจัยมันมีสิ่งดีๆมากมายที่ คุณทำคุณเรียนรู้แล้วมันได้ประโยชน์ทำให้ชีวิตก้าวหน้า จงเอาเวลาไปทำมัน อย่าเอาเวลาไปไร้สาระมาก เล่นเกมตลอดเวลาแชทคุยสาวตลอดเวลา ไปกินเหล้าเมาหัวราน้ำ นั่นก็อาจจะต้องมีบ้าง แต่เวลาส่วนใหญ่คุณต้องอุทิศให้กับ การทำสิ่งที่ให้ชีวิตตัวเองก้าวหน้า ชีวิตตัวเองรุ่งโรจน์มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วผมก็พูดไปแล้วเรียนรู้ภาษาต่างประเทศใช้คอมพิวเตอร์ฝึกการขายฝึกทักษะการเป็นผู้นำฝึกควบคุมอารมณ์ฝึกการเป็นผู้นำแล้วก็ที่สำคัญ ผู้หญิงจะชอบผู้ชายที่กล้าเป็นตัวของตัวเอง กล้าแตกต่าง แต่แน่นอน สิ่งที่เราเลือกเป็นตัวของเองเราคิดมาอย่างดีแล้วว่ามันใช่เรา เราสามารถลุยไปในสิ่งนั้นได้ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่บ้าบอ สิ่งที่ ผิด เรียกว่าอะไร วิปริต แต่อาจจะผิดเพี้ยนจากคนอื่นได้แต่ว่าเราคิดไม่ดีแล้วมันเป็นตัวเรา เรากล้าหาญเรากล้าเลือกเรามั่นใจเราไต่ตองเราวางแผน เราจะไม่เป็นคนที่ตามกระแสสังคมไปทุกอย่าง yes man ไปทุกเรื่องใครไปไหนเราไปด้วยใครเอาไหนเอาด้วย อย่างที่พูดว่าสำนวนไทยว่าเข้าเมืองตาหลิ่ว ก็หลิ่วตาตาม มันอาจจะจำเป็นในบางกรณีแต่สำหรับผู้ชายแล้ว ต้องมีหลักการของตัวเอง ต้องเป็นตัวของตัวเอง และต้องทำตัวเองให้ก้าวหน้าอยู่เสมอ นั่นแหละครับคือลูกผู้ชายที่แท้จริงคือลูกผู้ชายที่จะมีเสน่ห์ ต่อสาวๆต่อทุกๆคน และมาถึงเคล็ดลับข้อสุดท้าย จงเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งขึ้นเสมอ คุณต้องพัฒนา EQ ฝึกฝนร่างกายให้แข็งแรง ฝึกความเป็นผู้นำฝึกความอดทนฝึกการควบคุมตัวเอง ฝึกฝนฝึกฝนฝึกฝน ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นฉันต้องเจ๋งขึ้นฉันต้องดีขึ้น เมื่อคุณทำตัวเองแบบนี้เสมอเสมอในทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ คุณจะเก่งขึ้นดีขึ้นแกร่งขึ้นทุกๆวัน แล้วไม่มีผู้หญิงหน้าโง่ที่ไหนหรอกครับ ที่ไม่ชอบผู้ชายที่เก่งขึ้นแกร่งขึ้นทุกวัน แล้วถ้าคุณเป็นคนดี ที่เป็นตัวของตัวเองที่เข้มแข็งที่เป็นผู้นำไม่ใช่ nice guy ที่ yes man ในทุกเรื่อง ยังไงสาวๆต้องชอบคุณ ไม่มีทางหนีได้ครับ นี่คือ10เคล็ดลับ วิธีที่ทำให้สาวชอบเรา ก็ ถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่อง แล้วก็ กดถูกใจแล้วก็มีอะไรสงสัยถามมาได้ และแน่นอนครับ ผมพูดนี่มันไม่ใช่ทริค หรือเทคนิคลูกเล่นในการจีบสาวเพียงอย่างเดียว แต่มันคือสิ่งที่จะพัฒนาตัวเองให้ไป สู่ความสำเร็จสู่ความก้าวหน้า และมีความสุข ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบครับผมเภสัชเอกศุภรักษ์ ศุภเอม ยินดี ที่จะสร้างวิถีลูกผู้ชาย สร้างผู้ชายที่แข็งแกร่ง ให้กับสังคมไทยครับ